ซูสีไทเฮา เล่าโดยพีชร์ชิอิ EP ที่ 9 เมื่อเห็นเหตุการณ์แปรเปลี่ยนไปเช่นนั้น ซูสีไทเฮาจึงเสนอว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนี้นางเป็นคนจัดเตรียมเอง เพราะว่าอยากจะทดสอบกิริยามารยาทของนางผู้ซึ่งนำมาให้ฮ่องเต้เลือก แล้วก็ให้เรียกเอ๋อเตเข้ามา ฉีอันไทเฮาทราบว่าซูสีไทเฮานั้นทั้งโกรธทั้งละอายใจ จึงเสนอว่าไว้ให้เป็นวันหลังดีกว่า แต่ซูสีไทเฮาไม่ยอม ไม่เป็นไรหรอกเพคะ หงเกี้ยวนั้นตัดออกไปได้เลย แต่หม่อมฉันอยากจะให้นางกำนันทำน้ำชาหกเหมือนเมื่อครู่ จะได้ทดสอบจิตใจที่แท้จริงของนางเช่นกัน เมื่อตกลงกันตามนั้น ซูสีไทเฮาก็ซักซ้อมกับนางกำนันเป็นอย่างดี ในใจนั้น นางหวังไว้ว่า เอ๋อเตจะเป็นเช่นเดียวกับหงเกี้ยว เรื่องครั้งนี้จะได้ไม่ต้องเสียหน้ามากนัก แล้วเอ๋อเตก็เดินเข้ามาถวายคำนับฮ่องเต้ แม้ว่ารูปโฉมของนางจะไม่ผุดผาดบาดตาเช่นหงเกี้ยว แต่กิริยานุ่มนวลนั้นก็ทำความสบายตาให้กับผู้พบเห็นยิ่งนัก ถงจื้อก็ทรงรู้สึกเช่นนั้น เมื่อเห็นเอ๋อเตถวายบังคมแล้วนิ่งอยู่จึงทรงเรียกให้นางเข้ามารินน้ำชาถวาย พอเอ๋อเตเดินเข้ามาจะรับถ้วยน้ำชาจากมือนางกำนันทุกสิ่งที่ซักซ้อมไว้ก็เป็นไปตามแผน เมื่อน้ำชาเปรอะเปื้อนไปทั่วเสื้อผ้าของเอ๋อเตนางกำนันก็แกล้งทำเป็นร้องไห้ตีอกชกหัวร่ำร้องว่าตนนั้นสมควรตาย ฝ่ายถงจื้อซูสีไทเฮาและฉีอันไทเฮาก็เฝ้าดูว่าเอ๋อเตจะมีปฏิกิริยาเช่นไร ฝ่ายเอ๋อเตนั้นเมื่อเห็นนางกำนันล้มลงไปก็ไม่ได้ใส่ใจกับตนเองปราดเข้าไปประคองโดยไม่ได้ถือตัวแล้วถามว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เมื่อได้ความว่านางกำนันข้อเท้าแพลงนางก็เอ่ยด้วยความห่วงใยอาสาพาออกไปข้างนอกเพื่อรักษาพยาบาลก่อนถงจื้อจึงอนุญาตให้เป็นไปตามที่นางประสงค์ เมื่อเอ๋อเตประคองนางกำนันออกไปแล้วถงจื้อฮ่องเต้จึงทรงบอกกับไทเฮาทั้งสองอย่างมั่นอกมั่นใจว่า ทรงเลือกเอ๋อเตเป็นฮองเฮา เพราะถึงแม้รูปโฉมของนางจะไม่ได้งามล้ำเลิศแต่จิตใจของนางนั้นงดงามยิ่งนัก และพระองค์ก็ทรงประทับใจในกิริยามารยาทของนางไม่ใช่น้อย การตัดสินใจครั้งนี้ของถงจื้อฮ่องเต้ ทำให้ซูสีไทเฮาเหมือนถูกผลักไปยืนใกล้ปากเหว รอเพียงวันที่จะร่วงหล่นลงไปเท่านั้น ในที่สุดถงจื้อก็อภิเษกกับเอ๋อเตและทรงเสน่หาในฮองเฮาของพระองค์เป็นยิ่งนัก มิได้ไปข้องแวะกับสนมน้อยใหญ่องค์อื่นเลย จนกระทั่งเมื่อพระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ17 ปี ได้เวลาที่จะทรงว่าราชการด้วยพระองค์เอง ขุนนางทั้งหลายจึงทำหนังสือกราบทูลไทเฮาทั้งสองให้ทรงประกาศให้ราษฎรรับทราบโดยทั่วกัน เมื่อได้รับหนังสือแล้ว ไทเฮาทั้งคู่จึงเรียกขุนนางเข้าเฝ้า ซูสีไทเฮากล่าวว่า เรื่องครั้งนี้นั้นเราก็เห็นชอบด้วยอยู่ ส่วนฉีอันไทเฮานั้นเอ่ยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่าเรารอวันนี้มานานแล้วถึงเวลาที่เราจะได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างเป็นสุขเสียที เมื่อซูสีไทเฮาได้ยินฉีอันกล่าวเช่นนั้น จึงทรงแย้งว่า เรื่องครั้งนี้ จะวางใจได้จริงหรือไม่ก็ยังไม่รู้ เพราะฮ่องเต้นั้นยังไม่เคยว่าราชการด้วยพระองค์เองเลยสักครั้ง เกรงว่าถ้าพลาดพลั้งไปบ้านเมืองจะเกิดกริยุคได้ กงอ๋องซึ่งฟังอยู่ รู้ดีว่าซูสีไทเฮายังไม่อยากจะปล่อยวางจากอำนาจ จึงบอกว่าเรื่องครั้งนี้ แม้ฮ่องเต้จะขึ้นครองราชย์ตามประเพณีก็จริงอยู่ แต่แม้ว่าขาดพระมารดาซึ่งเป็นเสมือนหางเสือไปก็เกรงว่าจะไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง ดังนั้นกงอ๋องจึงเสนอให้ไทเฮาทั้งสองช่วยดูแลบ้านเมืองไปก่อนเพื่อให้เรื่องทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ซูสีไทเฮาได้ฟังก็ค่อยคลายความขุ่นใจ กล่าวว่าที่ท่านพูดก็มีเหตุผลดีอยู่ แต่ถงจื้อเป็นคนหัวแข็งไม่ใช่เล่น เมื่อเราออกจากการเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแล้วก็คงไม่รู้เรื่องข้อราชการทั้งปวง แล้วเราจะตักเตือนบุตรชายได้อย่างไรกัน กงอ๋องจึงกราบทูลว่า จะนำเรื่องราชการมาถวายให้ไทเฮาพิจารณาก่อนที่จะนำไปเสนอและมอบให้ฮ่องเต้ เมื่อไทเฮาสั่งการอย่างไรก็จะให้เป็นไปตามนั้น ซูสีไทเฮาดีใจยิ่งนัก ชมเชยกงอ๋องต่อหน้าขุนนางทั้งปวงว่าเป็นผู้ห่วงใยบ้านเมืองอย่างแท้จริง มีเสียทีที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่สมัยฮ่องเต้รัชกาลก่อน การเข้าเฝ้าในวันนั้นของเหล่าขุนนางจึงจบลงด้วยความพอใจของทุกฝ่าย เว้นแต่ถงจื้อฮ่องเต้ เพราะเมื่อมีขันทีมารายงานข่าว ก็ทรงรู้แน่ว่านับแต่นี้ไปจะต้องเป็นหุ่นเชิดของพระมารดาบนบัลลังก์มังกรอีกคราหนึ่ง แล้วกงอ๋องก็ร่างประกาศของแผ่นดินขึ้นมา มีใจความคร่าวๆว่าถงจื้อฮ่องเต้ทรงมีพระชนครบ17 ปีบริบูรณ์ จึงทรงจะออกว่าราชการเองตั้งแต่บัดนี้ และขอให้ยึดถือแนวทางเช่นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเคยกระทำมาก่อน เพื่อเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองสืบไป แน่นอนละว่าประกาศฉบับนี้จะต้องได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากซูสีไทเฮาเสียก่อน จึงออกเผยแพร่ให้ราษฎรรับรู้ได้ ดังนั้นต่อมาแม่ถงจื้อฮ่องเต้จะทรงว่าราชการโดยสมบูรณ์ แต่เมื่อมีเรื่องราชการอันใด กงอ๋องก็จะนำไปปรึกษากับซูสีไทเฮาก่อน แล้วนางก็จะมีบัญชาให้ฮ่องเต้กระทำตามที่นางตัดสินใจ และด้วยความเกรงใจถงจื้อฮ่องเต้ก็ไม่กล้าขัดใจพระมารดา เลยกลายเป็นว่าถงจื้อฮ่องเต้กลายเป็นฮ่องเต้ที่ทรงว่างงาน วันๆก็ไม่มีข้อราชการให้พิจารณา ขุนนางทั้งหลายก็ไม่ได้เกรงกลัวเมื่อทรงเสด็จออกท้องพระโรง ขุนนางที่ไปเฝ้าก็น้อยลงไม่เหมือนฮ่องเต้องค์ก่อนๆ วันหนึ่งถงจื้อทรงสำราญอยู่กับฮองเฮาในราชอุทยาน ก็ทรงได้รับข่าวดีจากฮองเฮาว่า บัดนี้ ในครรภ์ของนางมีชีวิตหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วถงจื้อได้รับข่าวดีนั้น เมื่อแรกก็ทรงยินดีเช่นคนเป็นพ่อทั่วไป แต่สักครู่หนึ่งพระพักตร์ก็ทรงหม่นหมองตรัสว่า เราดีใจนะ ที่จะได้มีบุตรสืบสายเลือด แต่เมื่อคิดถึงการข้างหน้าแล้ว ก็ไม่ได้สบายใจเลย เพราะกลัวว่า อนาคตของลูกคนนี้ คงจะต้องลำบาก ในเมื่อพ่อของเขา ก็ยังไม่อาจเชิดหน้าอยู่ได้อย่างมั่นใจเลย เตฮองเฮาได้รับฟังดังนั้นก็ร่ำไห้ออกมาแล้วบอกว่า ทุกข์ของพระองค์นั้น หม่อมฉันทราบอยู่เต็มหัวใจ ผู้เป็นภรรยานั้น เมื่อสามีเป็นทุกข์ย่อมจะเป็นทุกข์ไปด้วย ในเมื่อมีลูก ก็ยิ่งทุกข์หนักขึ้นไปอีก พอเหลียวไปทางไหนก็เห็นแต่พระองค์เป็นที่พึ่งแต่เพียงผู้เดียว เต๋เอ๋ย ตัวเราน่ะ อย่าว่าจะเป็นที่พึ่งแก่เจ้าและลูกเลย แม้แต่การปกครองแผ่นดิน เรายังจะเป็นที่พึ่งให้แก่พวกเขาได้หรือเปล่า ทุกวันนี้ เราเป็นฮ่องเต้แต่ในนามเท่านั้น คนเขาก็รู้ทั้งราชสำนัก เมื่อมีลูก ลูกเราก็คงอยู่ในสภาพคับแค้นดังเราเช่นกัน ฮองเฮาจึงก้มลงคำนับและทูลว่า เรื่องที่หม่อมฉันจะทูลต่อไปนี้ แม้พระองค์ไม่ทรงพึงใจ จะลงโทษหม่อมฉันก็ไม่เสียดายชีวิต หม่อมฉันเห็นว่าการที่เรื่องราวกลับเป็นเช่นนี้ เป็นเพราะบ้านเมืองตกอยู่ในมือคนที่หาควรถืออำนาจไม่ พระองค์เมื่อทรงเป็นความหวังของคนทั้งล่า จะทรงนิ่งดูดายเช่นนั้นหรือเพคะ แต่ผู้ที่เป็นต้นเหตุนั้น คือพระมารดาของเราเองนะ ถ้าเราดึงดันทำอะไรไป ก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญูนะสิ เป็นธรรมดาเพคะ ที่พระองค์จะต้องทรงเคารพพระมารดา แม้ว่าจะมีภรรยา แต่จะเห็นภรรยาดีกว่ามารดาก็หาควรไม่ แต่นี่พระองค์มีบุตรแล้ว ย่อมต้องเห็นแก่อนาคตของบุตรก่อนอื่น เพราะกว่าที่เขาจะเติบโตจนช่วยเหลือตนเองได้นั้น นานนัก พระองค์เป็นเจ้าแผ่นดิน มีหน้าที่ปกครองแผ่นดินให้เป็นสุข หากจะทรงมัวเห็นแก่พระมารดา และปล่อยให้ราษฎรเป็นทุกข์ หม่อมฉันเห็นว่าไม่ถูกต้องนะเพคะ เอเตฮองเฮาแนะนำด้วยความฉาดฉาน ที่แท้นั้น ภายใต้ความนุ่มนวลอ่อนโยนซึ่งเหมือนเป็นช้างเท้าหลังของนาง กลับซ่อนความเฉียบแหลมเอาไว้ ถ้าครั้งนี้ถงจื้อไม่ได้ฮองเฮาช่วยเตือนสติ พระองค์คงจะต้องเป็นหุ่นเชิดของซูสีไทเฮาไปจนชั่วชีวิตแน่นอน แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไรดีล่ะ ถงจื้อตรัสถามอย่างคล้อยตาม อันที่จริงนั้น ขุนนางคนอื่นๆก็ไม่ได้มีพิษสงนัก เพียงแต่คงอ๋องถือข้างซูสีไทเฮาอยู่ เวลานำข้อราชการไปถวายจึงไม่ผ่านพระองค์ พรุ่งนี้เมื่อขุนนางเข้าเฝ้าตามปกติ ถ้าพระองค์ทรงตรัสให้กงอ๋องนำราชการแผ่นดินมาถวายให้พระองค์อย่าได้ขาดต่อหน้าผู้คนมากมาย กงอ๋องจะไม่กล้าบิดพลิ้วแน่ และอย่าลืมบอกด้วยว่า แต่นี้ไปไม่ต้องนำเรื่องร้อนใจไปให้พระมารดาแล้ว พระทรงสมควรใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เนื่องจากตรากตรำอยู่กับการเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินมานานแล้ว เยี่ยงนี้เหตุการณ์ก็จะคลี่คลายด้วยดี <laughs> ความคิดของเจ้าแยบยลนะ เสียแรงที่ข้ามองข้ามเจ้าไป มิฉะนั้นเราคงไม่ต้องอยู่อย่างอึดอัดมานานขนาดนี้ พรุ่งนี้ข้าจะทำอย่างที่เจ้าว่าทุกอย่าง ถงจื้อฮ่องเต้ทรงตรัสอย่างพอพระทัย และทรงรอให้วันพรุ่งนี้มาถึงอย่างใจจดใจจ่อ รุ่งขึ้น เมื่อทรงออกว่าราชการตามปกติ ก็ทรงตรัสกับกงอ๋องอย่างที่ตั้งใจไว้ กงอ๋องได้ยินรับสั่งดังนั้นก็หน้าซีดเกรงกลัวภัยมาถึงตัว เพราะอีกด้านหนึ่งก็คือซูสีไทเฮาที่ได้ชื่อว่าเด็ดขาดและไม่เคยเกรงกลัวใคร อีกด้านหนึ่งก็คือฮ่องเต้ผู้ซึ่งมีอำนาจเหนือคนทั้งแผ่นดิน กงอ๋องจึงเอาศีรษะโขกกับพื้นหินอ่อนท้องพระโรงแล้วกล่าวว่า เรื่องที่ตนทำไปนั้น เราซื่อสัตย์สุจริต และหวังดีต่อแผ่นดิน มิได้เคยคิดร้ายอันใดเลย แต่ยามนี้ตนนั้นเหมือนน้ำท่วมปาก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้ จึงแล้วแต่ฮ่องเต้จะบัญชาเธอ ขุนนางที่อยู่ณที่นั้น ทุกคนรู้ดีว่าที่กงอ๋องทำเช่นนี้เพราะตั้งใจจะปกป้องฮ่องเต้ไม่ให้ถูกซูสีไทเฮาทำร้าย พอตามศักดิ์แล้วฮ่องเต้ก็นับว่าเป็นหลานแท้ๆของกงอ๋องเอง จึงได้แต่มองกงอ๋องเอาศีรษะโขกพื้นครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความสงสาร เว่ยเกาตงขุนนางผู้ใหญ่คนหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นว่า
แล้วเรื่องนี้ท่านจะกระทำตามหรือไม่ก็จงทูลฮ่องเต้ไปให้แจ้งชัดเถิด
กงอ๋องจึงหยุดโขกศีรษะแล้วกราบทูลว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปตนจะนำข้อราชการมาถวายแก่ฮ่องเต้มิให้ขาด ดี เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะ พวกเราจะได้ร่วมกันทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ฮ่องเต้ตรัสอย่างพอพระทัยนัก นับแต่นั้นเป็นต้นมา กงอ๋องก็ไม่ได้นำเรื่องงานบ้านเมืองไปถวายให้ซูสีไทเฮาอีกเลย หากนำมาให้ถงจือฮ่องเต้โดยตรง และเมื่อถงจือว่าอย่างไร กงอ๋องและขุนนางทั้งปวงก็ว่าไปตามนั้น